สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมช่อง YouTube เสือพาไปนะฮะ ตอนนี้ก็เดินทางมาที่สำนักงานเทศบาลตำบลกุดเรือคำนะฮะ เนื่องจากทราบมาว่าหลวงตาบุญชื่นนะจะมานะรับบิณฑบาตนะฮะอยู่ที่นี่นะครับผมนะมาพร้อมกับเพื่อนๆ YouTube นะฮะ พี่นวัดแอนป้าไทยบ้านและก็ย่าชินะครับผมนะครับ มาเจอหลวงตาแล้วครับผม
สำนึกถึงบุญคุณที่จะรับความช่วยเหลือนั้นนะครับอย่างแน่นอนผมแม่พี่น้องเอ้ยนะครับสาธุเด้อผู้ข้าได้เข้ามานอนอยู่ในโรงพยาบาลนี้ จนหายเจ็บหายไข้หายทุกข์หายทรมาน นะครับขอให้อานิสงส์แห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ได้สร้างกระทำบำเพ็ญมา
เจอเสียบอยแล้วก็ท่านนายกด้วยนะครับ
จงตอบสนองแก่ผู้ที่มีบุญคุณทั้งหลายของที่ว่าแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนะครับแม่นเฮาก็ยังเว้าถ้าเราเกิดเจ็บเกิดไข้เขาก็ยังมีความสำนึกในบุญคุณของคุณหมอนะครับนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่เราจะได้รับกุศลผลบุญด้วยนะครับนอกจากนั้นแล้วอินทร์พรหมยมยักษ์นะครับผู้มีหูทิพย์ตาทิพย์นะครับผู้ที่บันทึกผลการกระทำคุณงามความดีของแต่ละท่านแต่ละคน ที่ได้ทำบุญในพระอินทร์พระพรหมยมยักษ์ของผมเป็นน้องเลยนะครับเขาจะต้องมารู้มาเห็นการทำบุญคุณงามความดีของพวกเรานั้นอย่างแน่นอนจดบันทึกนะครับอย่างไรอันนี้ศาสนาพุทธของเราสอนให้เราเชื่อมั่นในเรื่องของกรรมนะครับกรรมนั้นเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ไม่มีอะไรที่จะยิ่งใหญ่ไปกว่าแรงกรรมเพราะฉะนั้นผมให้น้องครับ
นะเนื่องจากว่าเวลาเราจะถวายเงินนะฮะเราจะต้องไปหยอดกล่องเนาะนะครับ
ท่านใดที่ทำบุญทำกุศลแล้
จะไม่มีการใส่ไปลง
วจะเข้าใจท้องใจเงินเราเด้อ
ใส่ลงไปในบาตรนะฮะคุณผู้ชมนะครับ
ทำไมเด้กูจะถือรางวัลที่หนึ่งกูอยากเข้าถูกเข้ายากเด้ มันยังบ่ฮอดเวลาผมไม่พี่น้องเอ้ยสร้างไปเรื่อยๆครับคุณงามความดีบุญกุศลนั้น นะครับอย่าถอยอย่าท้ออย่าถอยในการเรื่องสร้างคุณงามความดีเด้อผมแม่พี่น้องเด้อเอาวันนี้มาทำบุญอันดับแรกก็คือการ ใส่บาตรตักบาตรทำบุญสงเคราะห์สงฆ์ให้สงฆ์สามารถดำรงชีพให้อยู่ในเพศบรรพชิตนักบวชให้พวกเราได้กราบไหว้บูชาให้พวกเราได้ฟังธรรมเนาะพ่อพี่น้องเนาะให้ได้กราบได้ไหว้แสดงออกซึ่งความเคารพเคารพต่อนะครับพระรัตนตรัยได้อย่างสมบูรณ์ถ้าไม่มีสงฆ์ไม่มีพระเราก็ไม่มีใครที่จะมาคอยอบรมสั่งสอนไม่มีที่ยึดเหนี่ยวทางจิตทางใจ
เขาไปอนุโมทนาได้ด้วยตรงโน้น เสือใส่ไปแล้ว
ผมแม่พี่น้องเอ้ยนะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องนะครับมั่นใจในบุญเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเอาหมดแล้วบาดีหมดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหลวงตาได้อนุ
ในกล่องนู้นแหละ
ได้ให้บุญให้กุศลแก่คุณญาติคุณโยมอย่างครบถ้วนพ่อแม่พี่น้องไว้บัดนี้เตรียมตัวเลยเตรียมตัวที่จะเข้าสู่พิธีการถวายภัตตาหารนะครับถวายภัตตาหารแด่พระผู้ทรงศีลนะครับร่วมกันทุกท่านทุกคน เราจะมาไหว้พระเราจะมารับศีลนะครับศีลก็คือความเป็นปกติแห่งชีวิตที่เป็นสุขนะครับพ่อแม่พี่น้องครับขอให้พ่อแม่พี่น้องทำใจให้เบิกบานเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อให้ได้รับบุญได้รับกุศลทุกผู้ทุกคนสาธุพ่อแม่พี่น้องเลย มาเด้อครับเด้ออยู่ในศาลานี้นะครับก็ยังมีที่นั่งอยู่หรือท่านไม่สะดวกจะนั่งอยู่ที่เก้าอี้ก็ได้นะครับ
ตอนนี้ก็เป็นนะขั้นตอนของการเตรียมถวายภัตตาหารเช้านะฮะ
อ่ะ อืม อ่า ค่ะก็นะคะ ชาวบ้านนะคะมาร่วมนะคะ ก็จะมีการสวดมนต์ด้วยนะคะจ้ะ ดูภาพบรรยากาศนะทุกคน มี นะคะ มาใส่บาตรเยอะมากเลยนะคะ
เดี๋ยวจะนะ ถวายเงินนะฮะในนามของลุงช่างป้าสวนผักด้วยนะครับผมนะครับ ยาชิเป็นตัวแทนนะครับผมนะ
โอ้ อาจจะไม่เซ็นชื่ออยู่ที่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ นะครับเป็นเรื่องบ้านที่มีแต่ความสมบูรณ์
เพื่อสมทบทุนก่อสร้างโรงพยาบาลวังยางนะฮะ
ไปด้วยกำลัง ไปด้วยบุคคลผู้มีความงาม
จังหวัด นะนครพนมนะฮะ
ผู้มีความหล่อสำหรับคนอำเภอกุดเรือคำเอาไว้พี่น้องครับพร้อมหรือยังครับผม พร้อมแล้วนะมวยพี่น้องเนาะ ท่านครับท่านสาธุชนที่เจริญผู้เจริญทั้งหลายเตรียมตัวไหว้พระนะคร
ตอนนี้ พี่นวัดกำลังเขียนัชื่อนะฮะของลุงกับป้าเนาะนะในใบอนุโมทนาบัตรนะฮะ
บ จ้า จ้า
โอ้ถวาย หนึ่งพัน บาทเลยนะครับ
ทุกคนประนมมือเด้อ
ใบใบเราจะไป ถึงนะแล้วก็แต่เงินนี้เราต้องหยอด สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากๆค่ะ
นะซึ่งใบอนุโมทนาบัตรนี้นะฮะเราสามารถใช้ในการนะลดหย่อนภาษีได้นะครับผมนะซึ่ง นะลุงกับป้านี่จำเป็นมากเลยนะนะฮะแต่พี่เสือก็ไม่ได้เอานะ เอฟ ซี นะแค่ร้อยเดียวไม่เป็นไรนะครับ <laughs> ตอนนี้พิธีก็เริ่มแล้วนะครับผมนะ
อิมินา สกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยา
สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับ อนุโมทนาร่วมกันนะครับผมสาธุสาธุสาธุ
ตังภะคะวันตังอภิวาเท มิ